ตอนนี้เรากำลังจะไปลงแพกันแล้วนะคะ เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท
อาหารมา
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ตลาดน้ำวัดวังชันอีกเหมือนเดิมนะคะ
ขององค์นะครับ พญานาคสองสององค์อยู่ข้างหลวงพ่อใหญ่ของเรานะครับ
ก่อนที่จะลงแพนะคะ
ตอนนี้เรือ
เดี๋ยวเราก็จะมา
ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมาแล้วนะครับ
ไหว้พระกันก่อนนะคะ ที่ตลาดน้ำวังชันค่ะ
อ่าเป็นเรือขนาดใหญ่เอามาจากจังหวัดเลยครับเรือลำนี้ครับ อ่าเป็นเรือของท่านเจ้าคณะอำเภอเสียโพธินะครับ
อันนี้ก็จะเป็นคณะของวัฒนธรรมอำเภอประจันตคามนะคะ
เจ้าคณะอำเภอเสียโพธิ ประจำอยู่วัดยางนะครับ
ก็จะแวะสัก
ตอนนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดพร้อมคณะก็ลงเรือครับแล้วก็เดินไปที่วัดปทุมบูชานะครับ
ไหว้พระ ขอพรก่อนนะคะ
ล่องตามลำน้ำไป อ่าส่วนแพ
เดินตามเรามาเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปล่องแพนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปลงแพกันแล้วนะคะ
พอบานพอ
หอบหิ้วสัมภาระของท่านดีๆนะคะ ระวังลื่นนะคะ ระวังมืนระวังมืน
ไม่รู้นะมาจากบ้านใครครับ มีพระก็สีตัวก็มาแบบเดินเดินก่อนไปดูดีของสิ เดินเดินเที่ยว มีขนมหวาน
เดี๋ยวเราจะเดินไปลงแพกันค่ะ
แล้วก็
วันนี้อากาศจะ
แล้วเราก็จะลงแพแล้วนะคะ
ร่มเย็นเป็นสุขเห็นพี่ๆทุกคนสวยงาม ยินดีต้อนรับค่ะ
ลงแพค่ะ ลงแพค่ะ
หาที่นั่งได้เลยค่ะ ใครอยากถ่ายรูปเราก็มีจุดเซลฟี่นะคะ มีป้ายให้ชูด้วย
มาที่วัดวังชันที่เดียวนี้มีกิจกรรมหลายอย่างนะคะ
ไม่ทราบพวกพี่ใช่ไหมคะที่รำหน้าพระท้าวเว
เรามาไหว้พระขอพรแล้วยังได้เดินตลาดน้ำและก็ยังได้ล่องแพอีกนะคะ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ โอ้ยสวยงามมาก อายเลยเล่นเอาที่ไปแสดงอาเซียนวันนั้นอาย
มีให้อาหารปลาด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
แล้วเราก็มาอยู่ในเรือแล้วนะคะ ในแพแล้วนะ <laughs>
ทำไมมานี่ เหมาะแล้วล่ะค่ะประจันตคามไม่มีแม่น้ำแบบพวกเราเรามีจุดขาย บางวันจะมี คนพื้นบ้านเนาะมาหาปลาหากุ้งเขาได้กุ้งเขาเอามาขายสดๆเลย มี เรามีคำคมบอก คนที่แต่งตัวไม่สวยไม่มาลงแพทุกคนที่มาสวยหมดสวยมากๆโอ้ยทำไปได้ ช่างสวยงามอลังการสักปานนั้น ยินดีต้อนรับค่ะสวยมากๆเลยค่ะ แต่ทราบว่าประจันตคามไม่มีแม่น้ำแบบเราแน่นอน ฉะนั้นเดี๋ยวเรียนเชิญพวกพี่นะคะ เอ่อพวกเราต้อนรับเสร็จก็จะโยนไหมให้พวกพี่ละจัดการ ตามวิถีที่พวกพี่อยากทำกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ทราบว่าทุกท่านเป็นสาวงามที่ไปรำหน้าท้าวเวสสุวรรณที่ วัดปทุมบูชาวันนั้น ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้โอ้โอ้
วันนี้เรา เริ่มต้นจากคุณหมอชนากรปทุมมาค่ะเป็นหัวหน้าโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์
โอ้
ท่านเป็นสาธารณสุข อำเภอจันทคาม นะคะเป็นช่างเครื่องบินค่ะนาวาอากาศโทเจนแก้วสวัสดีฉันนะคะนางวิมานแก้วครูโรงเรียนบ้านดอนกระสุยางค่ะ เอ่อ ทำไมถึงชื่อวังชันนะคะเนื่องด้วยโค้งน้ำตรงนี้นะคะ โอ้ท่านประธานสุดหล่อของแพเราค่ะท่านประธานผู้ใหญ่พิสิทธิ์แก้วเชื้อค่ะ เสียงปรบมือด้วยนะ ตอนแรกเขาจะไม่ดำขนาดนี้นะคะ เนื่องด้วยอากาศร้อนมากบ้านเรา ขอนำสู่วังชันนิดนึงค่ะ เนื่องด้วยคุ้งน้ำตรงนี้นะคะเป็นวังน้ำวนที่มีพันปลา มีสัตว์น้ำสัตว์น้ำจืดที่ทั้งตะภาพทั้งอะไรเยอะแยะมากมายนะคะเป็นวังน้ำวนที่ศักดิ์สิทธิ์พวกเราเป็นชาวมอญ ย้ายมาอยู่นี่กันสามร้อยกว่าปีแล้ว แล้วก็ทำไมถึงชื่อตำบลบางกุ้ง เมื่อฤดู วางไข่ กุ้งจำนวนเป็นแสนๆตัวก็จะมา มาวางไข่ที่นี่ทำให้ตำบลเราเป็นตำบลบางกุ้ง กุ้งมากมาย
ยังไม่ออกใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ขอ ชื่นชมและก็ขอแนะนำ
จะได้เตรียมหมาโอ้ปลา
ภูมิลำเนาโลคอลของฉันแค่นี้นะคะเรียนเชิญพวกท่านตามสบายค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผมก็ในนามของวัฒนธรรมอำเภอประจันตคามนะครับวันนี้ก็พาทีมงานของวัฒนธรรมมานะครับวันนี้ก็จะมี หลักๆนะครับก็จะแนะนำนะครับในตัวแทนของชมรมชมรมเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมนะครับ ชมรมสุขภาพดีวิถีไทยก็จะมี พี่ป้าน้าอาน้องๆยายๆหลานๆครบเลยทุกวัยอยู่ในอยู่ในชมรมของเรานะครับก็มีอยู่ประมาณเกือบร้อยชีวิตนะครับก็งานการกุศล งานอะไรต่างๆที่ให้เราไปร่วมนะครับเรายินดีหมดเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเป็นจิตอาสาทั้งหมดนะครับแต่ถ้าจะมีเงินตอบแทนมาแล้วก็เข้าชมรมเพื่อที่จะได้ชุดสวยๆเครื่องประดับพวกนี้นะครับนะครับเพื่อให้ชมรมเราได้เดินต่อไปตอนนี้ชมรมเราก็เป็นที่รู้จักในจังหวัดปราจีนบุรีในทุกภาคส่วน งานของเราก็จะมี ออกตลอดทุกเดือนเดือนนี้ก็จะสองงานสามงานนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติวันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้มาที่ ศรีมหาโพธิ์โดยเฉพาะหมู่บ้านวังชันบางกุ้ง ซึ่งเป็นพี่น้องของเรานะครับ เราได้ร่วมงานกันกันอยู่นะครับ เราก็จะประชาสัมพันธ์งานท่องเที่ยว วิถีธรรมชาติโดยการล่องน้ำล่องแพล่องเรือที่นี่ให้นะครับ เราก็จะเชิญพี่น้องแขกผู้มีเกียรติ มาชมที่นี่ด้วยนะครับ วันนี้ อยากแนะนำบุคคลสำคัญนะครับซึ่งซึ่งทำให้ชมรมเราและทางเราได้สำเร็จก็คือแม่ครูก็คือท่านอาจารย์กาญจนาก้อนสันทัดครับเชิญครับท่านอาจารย์ครับแม่ครูของเรานะครับ
แพเริ่มออกตัวแล้วนะคะ แวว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 
เป็นผู้ฝึกสอนในชมรมสุขภาพหญิงดีไทยนะครับ เป็นที่ปรึกษานายกด้วยนะครับ แล้วก็มีวันนี้ก็มีแขกผู้มีเกียรติมาก็จะมีท่านรองนายกมานะครับ เป็นรองชมรมนะครับรองประธาน ท่านรองท่านรอง นอกนั้นก็จะเป็นพี่น้องเราในภาพรวมทั้งหมดนะครับ วันนี้เรา มีความสุขและก็ขอบคุณไปถึงท่านท่านผู้ใหญ่เจ้าของแพ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดท่านยกมังออน พี่อมราผู้ประสานงานให้เราพี่อมราขอบคุณทีมงานของวังชันทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ทางทีมงานประจันตคามปรบมือให้กับ
แพเริ่มขยับตัวแล้วนะคะ
พี่น้องชาววังชันด้วย ความสุขเต็มที่เร็วนี้พี่น้องเต็มที่เลี่ยนะวันนี้เรามา entertain กันมาท่องเที่ยวให้มีความสุขได้ภาพที่มีความสุขต่อไป
น พลขับของเราค่ะดึงแพออกแล้วโอ้ยคนถ่ายก็เวียนหัวหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เปิดเปิดงานเดี๋ยวอาจารย์
ว่าแล้วค่ะท่านเป็นเป็นผู้นำที่หล่อแบบนี้นี่เองสาวสองสามพันปีถึงได้มีแฟนคลับเยอะแยะมากมาย ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้เรามีความสุขร่วมกันนะครับพี่น้องศรีมหาโพธิ์นะครับ แล้วก็ประจันตคามของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครูจะจะเปิดงานกล่าวนิดหนึ่งแล้วก็ร้องเพลงด้วยเชิญครับแม่ครูครับ
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้แพก็เริ่มขยับตัวออกจากฝั่งแล้วนะคะ เราจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในการล่องแพไปกลับนะคะ ปกติบนแพก็มีเสื้อชูชีพให้ใส่ทุกคนนะคะ เราขึ้นมาทีแรกเราก็กลัวมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนกลัวน้ำนะคะ แต่ปรากฏว่าแพนิ่มมากเลยค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคะ สามารถที่จะนั่งหย่อนขาเล่นน้ำได้เลยค่ะ น้ำนี่นะคะ เย็นมากเลยค่ะ นั่งชมบรรยากาศนะคะ วิถีชีวิตของชาวบ้านสองฝั่งคลองนะคะ คนขับแพ นิ่มมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำปราจีนบุรีนะคะ เราจะออกจากท่า หน้าวัดวังชันนะคะ แล้วก็จะไปจนถึงหน้าวัดหาดยางนะคะ เราก็จะเลี้ยวกลับนะคะ ใช้เวลาไปกลับหนึ่งชั่วโมงนะคะ บนแพนี้ก็ มีเพลงฟังนะคะ มีคาราโอเกะให้ร้องได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะมาล่องแพนะคะ แม่น้ำปราจีนบุรีของเรานะคะ เชิญชวนได้ทุกวันเลยนะคะ อาหารเราก็เตรียมมาลงแพได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเสียงมีให้เราพร้อมเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดว่างนะคะ จากการทำงานก็สามารถที่จะมาเที่ยวล่องแพได้เลยนะคะ แพแม่น้ำปราจีนบุรีของเรานะคะ
ให้เหมาะกับบรรยากาศนะคะ
สำหรับอัตราค่า
ที่สบายสบาย
เช่าแพนะคะ
ลงนางสามทุ่มสี่ปล่อยลงมาเรื่อยเลยครับไม่รู้จะแค่ไหน
แพวังชันสัมพันธ์นะคะ ราคาเริ่มต้นที่สองชั่วโมงแรก สามพัน บาทนะคะ แล้วก็ชั่วโมงต่อไป หนึ่งพัน บาทนะคะ ราคานี้ไม่รวมค่าพนักงานบริการนะคะ เพื่อนๆท่านใดจะมาร่องแพชมวิถีชีวิตธรรมชาติของชาวบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาเช่าเหมาลำมาเป็นหมู่คณะนะคะ จะล่องแพไหว้พระเก้าวัดก็ได้นะคะ หรือจะล่องแพชมวิถีชีวิตชาวบ้านก็ได้อีกเหมือนกันนะคะ มีรังนกกระจอกด้วยนะคะ สองข้างฝั่งนะคะ แขวนอยู่บนต้นไม้นะคะ ชมบรรยากาศ กลางน้ำเย็นมากเลยนะคะ ทีแรกคิดว่าจะร้อน แต่ไม่ร้อนเลยนะคะ นี่จะเป็นแพปลาของชาวบ้านนะคะ ที่มองเห็นไกลๆนะคะ ชาวบ้านก็จะเลี้ยงปลาในกระชังนะคะ เป็นวิถีของ ชาวบ้านใน บ้านวังชันนะคะ ตำบลบางกุ้งนะคะ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ติดต่อเช่าแพได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก นะคะ
ศรีมหาโพธิ์ดินแดนสีไทยงามนะคือชมรมของเราเนี่ยอยู่ในกระแสเลือดคือได้ยินเสียงเพลงไม่ได้
ผ่านมาเรื่อยๆนะคะ เราก็มาเจอบ้านไม้นะคะ สวยจังเลยค่ะ อันนี้พี่ๆที่ขับเรือล่องแพนะคะ อันนี้ชาวบ้านหาปลานะคะ มีบ้าน อยู่ริมตลิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ รังนกกระจอกนะคะ เป็นท่าน้ำของบ้านของชาวบ้านที่ริมแม่น้ำนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆมาลงแพนะคะ ตอนนี้เรามาถึงสะพานหน้าวัด หาดยางแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ตรงหน้าวัดหาดยางนะคะ ใครจะขึ้น ฝั่งตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีท่าเทียบเรือนะคะ หน้าวัดหาดยางนะคะ แต่เราจะล่องไปอีกนิดนึง แล้วเราก็จะไปกลับ เดี๋ยวเราก็จะล่องแพไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อไปวนแพกลับนะคะ ตรงคุ้งน้ำข้างหน้านะคะ เรานั่งแพลอดสะพานแล้วนะคะ อยู่บนเสาสะพานแปลกมากเลยนะคะ มีรอยลายๆ เหมือนคล้ายรอยพญานาค หรือว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมมาพิสูจน์นะคะ นี่คือท่าขึ้นเรือของ หน้าวัดหาดยางนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์หาปลานะคะ มีชาวบ้านมาหาปลานะคะ มาวางรอบดักปลาในแม่น้ำนะคะ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน ในตำบลบางกุ้งนะคะ ค่ะ เราก็ได้ทำการเลี้ยวแพกลับแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แพนิ่มมากค่ะ สามารถที่จะนั่งมุมตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่กระตุกเลยค่ะแพ ดีมากเลยค่ะ นั่งชมบรรยากาศเย็นๆไป ถ้าใครไม่นั่งชมก็เล่นรำวงในเรือได้เลยนะคะ ในแพบนแพได้เลยนะคะ ใครใคร่รำก็รำ ใครใคร่เต้นก็เต้น ใครใคร่ร้องก็ร้องนะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ กับบรรยากาศบนแพนะคะ วันนี้มากับ แม่ๆนะคะ สนุกกันมากเลยค่ะ ถ้าเป็นวัยรุ่นมาหน่อยก็จะเป็นสตริงนะคะ ก็สามารถที่จะ เล่นแบบสตริงได้เลยนะคะ หรือจะเล่นเป็นรำวงก็ได้นะคะ บนเรือก็มีห้องบนแพนี้ก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ ข้างหลังเรานี้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศบนแพนะคะ ข้างๆนี้ก็คือน้องชายนะคะ นี่คือพี่สาวค่ะ สนุกสนานใหญ่เลยนะคะ นี่ก็จะมีคนควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ขอเชิญเพื่อนๆได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ มาล่องแพกันค่ะ แม่น้ำปราจีนบุรีค่ะ ล่องแพกลับแล้วนะคะ บรรดา นางรำก็ยังรำไม่หยุดหย่อนนะคะ ทั้งขาไปขากลับเลยค่ะ รำตลอดเวลาเลยนะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ ก็มาถึงตอนท้ายแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ แพก็เทียบท่าหน้าวัดวังชันเรียบร้อยแล้วนะคะ มีติดลมอีกนะคะ จะไม่อยากกลับกันซะแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ย่ามที่นอนหลับนั่นฝันดีตลอดมุงยุง